สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณลูกค้านะคะมาชมที่ดินพร้อมบ้านนะคะ ที่ดินหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางวานะคะ อยู่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านก็ตัดหญ้าไว้เรียบร้อยร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ เนื้อที่ของบ้านนะคะก็โดยรวมพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางวานะคะ บ้านหนึ่งหลัง บ้านนะคะ ท่านเจ้าของบอกว่าเอ่อเวลาสร้างนี่ลงเสาเข็มด้วยนะคะ ความกว้างความยาวของบ้านนะคะ ยาวประมาณแปดเมตรนะคะ กว้างประมาณหกเมตรนะคะ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะคือทางเข้าค่ะ ทางเข้าตัดหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางวานะคะ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ราคาขายนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านนะคะ บ้านหนึ่งหลัง ที่ดินหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางวา ขายพร้อมบ้านเลยนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทค่ะ ค่าโอน ค่าภาษี ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ท่านเจ้าของบอกว่าคนละครึ่งนะคะ ช่วยกันออกคนละครึ่งนะคะ กับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ พาดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ รอบๆบ้านก็โล่งสะอาดเตียนนะคะ ทำรั้วไว้แล้วนะคะ มีทำรั้วไว้บ้างแล้วนะคะ แต่ด้านหลังยังไม่ได้ทำรั้วนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำไฟพร้อม พร้อมหมดเลยทุกอย่างทั้งเพื่อนบ้าน น้ำไฟพร้อมหมดเลย ไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ร่มรื่นนะคะ ตรงนี้บ้านอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางวาค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถาม อยากจะนัดชมพื้นที่ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ ตรงนี้บริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีปลูกต้นไม้ทำสวนไว้แล้วนะคะ เพื่อนบ้าน รอบๆก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ทางเข้ามานะคะ เป็นทางสาธารณะนะคะ แต่ทางเข้าตอนนี้นะคะ ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทางเข้าให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็พาชมบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมบ้านด้านบนนะคะ อากาศดีค่ะ เห็นวิวเขาด้วยนะคะ วิวเขาค่ะ หน้าบ้านเห็นวิวเขา หน้าบ้านเห็นวิวเขาเลยนะคะ อากาศดีค่ะ ลักษณะตัวบ้านจะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ ยกพื้นใต้ถุนนะคะ มีใต้ถุนบ้านนะคะ รั้วจะมีแล้วนะคะ สองข้าง ท่านเจ้าของบอกว่าจริงๆยังทำรั้วไม่เสร็จนะคะ แต่ก็ถ้าเจ้าของใหม่มาก็สามารถทำรั้วต่อได้เลย ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ กับด้านหน้า ฝั่งนี้นะคะที่ยังไม่ได้ทำรั้ว แต่สองข้างซ้ายขวาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้จปรค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะนัดชมพื้นที่ อยากจะนัดชมบ้านก็โทรนัดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ แต้วนะคะ ในพื้นที่ก็มีปลูกต้นมะม่วงนะคะ อยู่สองต้นสนใจสอบถาม อยากนัดชม โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด แต้วค่ะ ที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวา พร้อมบ้านนะคะ หนึ่งหลัง ราคาขายนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ค่าโอนค่าภาษี ค่าใช้จ่ายต่างๆ ออกคนละครึ่งนะคะ ผู้ขายครึ่งหนึ่งนะคะ ผู้ซื้อครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ สนใจนัดชมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปจะพาไปดูถนนนะคะ ตอนนี้ดูบ้านดูบริเวณบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูถนนค่ะเราเข้าไปดูบริเวณด้านบนตัวบ้านกันค่ะ ขึ้นบ้านไปก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ พอขึ้นไปแล้วก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองจากระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็วิวภูเขาค่ะ ที่ระเบียงหน้าบ้านทำเป็นเก้าอี้นั่งได้ด้วยนะคะ เข้าไปในตัวบ้านกันค่ะ ด้านหน้าจะเป็นกระจกเลื่อนนะคะ เป็นประตูบ้านค่ะ พอเข้าไปแล้วก็จะเป็นห้องโถงยาวเลยนะคะ หน้าต่างรอบบ้านเลยนะคะ หน้าต่างนี้ท่านเจ้าของบอกว่าทำจากไม้สักนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ สีชมพูหวานแหววเลยค่ะ น่ารักสุดๆค่ะ หน้าต่างมีสองด้านค่ะ ซึ่งหน้าต่างนะคะก็จะสามารถมองเห็นเป็นวิวเขาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นวิวเขาได้เลยค่ะ ที่หน้าต่างนะคะ มาดูห้องนอนห้องที่สองกันนะคะ ห้องนอนห้องที่สองนี้ก็มีหน้าต่างสองด้านค่ะ ซึ่งหน้าต่างก็สามารถมองเห็นวิวเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นวิวเขาชัดเจนเลยค่ะ ที่หน้าต่างห้องนอนห้องที่สองนี้นะคะ มีหน้าต่างรอบด้านเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เวลาเปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็รับลมเย็นสบายมากๆค่ะ เห็นวิวเขาเลย เห็นไหมคะ บ้านหลังนี้นะคะ เอาจริงๆเลยว่าถ้าเกิดว่าอากาศร้อนหรืออะไรนะคะ เราสามารถเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าอากาศตรงนี้นะคะ เป็นทุ่งนา อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ออกจากห้องนอนห้องที่สองนี้นะคะ จะมีประตูตรงซ้ายมือนะคะ ซึ่งเป็นระเบียงด้านข้างของบ้านนะคะ ระเบียงตรงนี้นะคะ ท่านเจ้าของบอกว่ายังไม่ได้ทำลูกกรงกั้นนะคะ กำลังจะทำนะคะ ซึ่งตรงระเบียงนี้นะคะ เราสามารถเดินได้ แล้วก็ไปมองที่ด้านหน้าบ้านได้นะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นวิวเขา สวยงามชัดเจนมากเลยค่ะ วิวเขา ด้านข้างของตัวบ้านฝั่งซ้ายนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านที่ปลูกกล้วยปลูกผลไม้ไว้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวบ้านก็จะเป็นทุ่งนา แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ บ้านหลังนี้มีหน้าต่างรอบด้านเลยนะคะ ให้อารมณ์แบบประมาณว่าบ้านกลางทุ่งนานะคะ เปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ มีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ขนาดความกว้างความยาวของบ้านนะคะ กว้างประมาณ หก เมตรค่ะ ยาวประมาณ แปด เมตรนะคะ มีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องโถงจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีหน้าต่างรอบด้านเลยค่ะ เพื่อนๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านวิวเขานะคะ มีทุ่งนาล้อมรอบนะคะ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวาค่ะ บ้าน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ วิวภูเขาธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ท้องทุ่งนาลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย นัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด Taew ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆและคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะเป็นเส้นทางเดินทางเข้าออกสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกจากบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ แต่ว่าเรากำลังขับออกนะคะ ไฟฟ้าถึงนะคะ ไฟฟ้าถึงหน้าบ้านเลย แต่ว่าน้ำนะคะ ท่านเจ้าของบอกว่าเป็นน้ำบาดาลนะคะ แต่น้ำใสมากเลยค่ะ ทางยังเป็นลูกรังอยู่นะคะ ยังเป็นลูกรังอยู่ เดี๋ยวถ้ามีบ้านคนเข้าเยอะๆนะคะ ท่านเจ้าของบอกว่าเดี๋ยว เขาก็จะมาทำให้นะคะ เดี๋ยวอบต.ก็จะมาทำให้ค่ะ ไปสุดตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นถนน เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ถนนเส้นหลักแล้ว ไม่ไกลเลยนะคะ เข้าไปจากถนนเส้นหลัก ถึงแล้ว เป็นถนนลาดยางนะคะ